ครับทีมงาน
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ขี้เหล้านะครับ
มื้อนี้ ขอเสนอเมนู
ทีมงานนิติศาสตร์ปี
ลาบเป็ด
44 จบป
ครับผม
โดยเชฟชาตินะครับ
ี 48 นะครับ
ครับ
เชิญชวนทุกท่านนะครับลาบเป็ดครับลาบเป็ด
ลาบเป็ดครับผมลาบเป็ด
วันนี้มา เยี่ยมป๋าชวน
ปลาชู
เอ้ยป๋าชู
ปลาชู
ศักดิ์
ปลาชูสัก
ก็เลยมีเชฟนะครับเชฟ
อ่า
พ่อครัวตัวดำเชฟชาตินะครับมาทำลาบเป็ดให้เพื่อนๆได้ชมกัน
อ่า ครับผม ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่บ้านเพื่อนเต่าครับลำพูนดิ่งยาวมาเลยจากลำพูนเมืองเหนือนะครับ
เพื่อนเตา อ่า โอเคครับ
แล้วก็ซุมแซวกันหมดไปวัน2กลมแล้วครับพี่น้องขอเสียงปรบมือนะครับ
โอเคครับ
แล้วเราจะทำลาบเป็ดนะครับลาบเป็ด
กำลังทำอะไรครับเชฟทำอะไรเชฟทำอะไร
ก็ต้องหมดไป2กลมก่อนนะครับเราก็จะทำลาบเป็ดได้นะครับ
<laughs>
มันคาวนะครับมันคาว
อ่า ข้าว
อ้าวเชิญชวนนะครับใครอยู่ใกล้อยู่ไกลโทรไปก็รับโทรศัพท์ด้วยครับทนายวุฒินะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ใครอีกว่าที่มารับโทรศัพท์เราวะ
ไอ้ท่านสจ
สจเสือก็มารับโทรศัพท์เรานะครับ
ครับไอ้
ดังนั้นก็เราจะไปชาปนกิจคุณวันสุดท้ายที่คุณติดต่อมาแล้วเราจะมาหาครับ
มะ โอเคครับผม
โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอามันก็มาขึ้นแล้วเฮ้ยมันแก๊สมาเลย
แก๊สมีอยู่ อืม
มาแล้ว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  ลาบเป็ดอุดรครับลาบเป็ดอุดร
อืม อืม
คั่วหนังเสร็จแล้ว เนื้อมาครับลาบเป็ดอุดรครับลาบเป็ดอุดร
อันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
คั่วหนังครับคั่วหนังครับรวนหนังนะครับ
คั่วหนัง ก่อนอื่นต้องลวนหนังก่อน
ผัดหนังให้หอมๆนะครับโดยใส่กระเทียมแล้วก็ใบมะกรูดนิดนึงนะครับ
อ๋อครับผม
แต่ว่าอันนี้
อันนี้หม้อนี้อะไรครับหม้อนี้อะไร
อันเดียวตัวเดียวอันเดียวครับ ทอดหัวครับแล้วก็ใส่ดีนะครับใส่ดีโอ้โห เชฟนวดเนี่ยเชฟ
เออ
เราจะทอดแก้มเหล้านะครับหมดไปแล้ว 2กลมนะครับไม่รู้จะแก้มตอนไหนนะครับตอนนี้ทอดไปก่อนอาจจะเป็นกลมที่4กลมที่5ตามมานะครับ
เออครับ <laughs> ครับผม
ติดตามตัวต่อไปครับผม
ครับผม เชฟครับทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังลงเนื้อแล้วครับหนังก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลัง
อ่า
ขอแค่สุกอย่างเดียวครับครึ่งกลางๆก็เอาละ
คั่ว
คั่วรวน
เป็ดลวนให้สุกก่อน
เนื้อเป็ดครับ
โอเคครับผมเรารอขั้นตอนถัดไปครับ ถึงขั้นตอนไหนแล้วครับเชฟ
ครับผม ตอนนี้ก็คือเราจะซอยหอมแดงนะครับ
อืม
ใส่ลาบเป็ดนะครับ หอมแดงซอยชานะครับพี่น้อง
อืม
หอมแดงแล้วก็กระเทียมนะครับใส่มักอะไรก็ใส่นั่นนะครับเนี่ยมันแซ่บนะครับพี่น้องเด้อ
ใส่ ใส่หอมเมียงนะครับเชฟหอมยังเนี่ย
หอมหัวแดงนะครับหอมรวม
มีหอมอะไรบ้าง
อันนี้อาจจะเถียงกันนะครับอันนี้ผักชีลาวหรือว่า หอมป้อมนะครับ
หอมป้อม
ไอ
อันนี้ละอันนี้ต้นหอม
หัวหน้าเอ หัวหน้าเอกับเมียเถียงกันแล้วครับเนี่ย
อ่า
อันนี้หอมรวมหอมแบ่งนะครับต้องพูดให้มันถึงด้วยพี่น้องเด้อ
หอมแบงหอมแบงอ๋อโอเคครับผม
เอาอันนี้กระเทียมครับกระเทียม
กระเทียมโอเคครับ
เราจะใส่สดๆเราจะใส่เจียวๆแล้วแต่สูตรเชฟนะครับพี่น้อง
ครับผมครับ
เสร็จแล้วครับ อันดับแรกนะครับแล้วก็ทอด เขาเรียกว่าเครื่องเคียงนะครับ เครื่องไก่เครื่องเป็ดเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็จะมาปรุงนะครับ เชฟก็รอให้มันความร้อนมันลดลงนิดนึงนะครับแล้วมาใส่ ข้าวคั่วหอมๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็รอตีนเป็ดนิดนึง
ครับผม
ตอนนี้เราก็แก้คาวนะครับใบขาวปี 40 ไม่มีนะครับเราก็เลยใส่ไปเป็น285 หรือว่าแสงโสมนะครับใส่ไปแล้วตอนนี้3กลมแล้วครับจาก2กลมนะครับพี่น้องมาติดตามต่อไปครับ
อ่า เชียดครับเชียดชนครับผม ต่อไปทำอะไรครับเชฟ
ตามเลยครับตามเลยครับ
คนเลยไหมครับคนเลยไหม
เอาไปตามมาติดตามนะครับ
ครับผม
ก็มี เครื่องเคียงนะครับแล้วก็ซอยไปแล้วครับ หอมแดงนะครับ
อืม
หอมแดงแล้วก็
ครับ
อะไรเพื่อน
ใบมะกรูดกระเทียม
กระเทียมนะครับ
อ่า
แล้วก็
และหอมต่างๆครับผมครับ
หอมต้นหอมแบ่งนะครับแล้วก็ทำไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับรอติดตามต่อไปครับ
ครับ ครับผมครับผม
พี่น้องครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณครับ
ครับ
เชฟตัวดำนะครับพ่อครัวตัวดำเพื่อนก็ ลาบเป็ดอุดรนะครับเพื่อนมายามทั้งทาบอนะครับเนาะทาบอสียังไงผมก็ใส่เกลือนะครับประมาณหนึ่งช้อนหรือครึ่งช้อนชาครับ
ครับผม
ครึ่งช้อนชานะครับโดยประมาณนะครับ
ต่อไปยังไงครับ
แล้วก็ที่นี้ครับที่ขาดไม่ได้คือผงนัวนะครับผงนัว
ครับผม
ที่เราจะติดตามกันเป็ดประมาณ3 กิโลนะครับผมก็ไม่ทำหมดนะครับพี่น้อง ก็อันนี้ก็แจ้งกัน
<laughs> ครับผม
ใส่หลายใส่หลายครับใส่หลายใส่หลายนะครับเนาะเอา
ครับผมโอเคครับ
รับกันหน่อยนึงครับรับกันหน่อยนึง
ต่อไปอะไรครับเชฟ
ก็ตามด้วยพริกครับ
พริก
ข้าวคั่วนี่จะขอเป็นสุดท้ายนะครับสุดซอยให้ผมข้นสุกกันนะครับพี่น้องเนาะ เอาพริกมักเผ็ดตามเผ็ดเนาะก็ใส่ตามเผ็ดผมมัก
ครับผม
ตัวนี้เบิดไป3กลุ่มแล้วครับต้องเอาหนักๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคครับ
โดยประมาณ4ซ้อนอย่างพูดหรือ4ซ้อนซ่าผมไหนวะจ๊ะ ข้าวคั่วใช่ไหมครับ
ต่อ
น้ำปลาหยอดนิดหน่อยครับน้ำปลาผมใส่ของกันครับอันนี้คือเป็นสปอนเซอร์นะครับที่รสนะครับโดยประมาณ
น้ำปลา โอเคครับ
กินมากนะครับกินมากเลย
ต่อไปอะไรต่อไปอะไรครับเชฟ
พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยว กินมากตีเลยครับตีเลย้
<laughs> โอ
ของแท้นะครับเอา
อ่ะ
เฮ้ยโว้ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ <laughs>
โว้ย ครับผมบอกหน้าครับหน้าสดๆจากสวนครับหลังบ้านเลย
อืมครับผม
เฮ้ยโว้ยตายแล้ว
โอ้ยเชฟไปยังนอกเชฟไปที่นี่เนาะ <laughs> โอเค
ของแท้ครับของแท้ครับ
ต่อไปมะนาว
ครับมะนาว สดจากสวนพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบักนาวเพิ่นว่าสมหอดใบครับบักนาวครับผมกับปากกาใส่ขึ้นมา
อืม บักนาวไอ้ไทยทาบอ
ครับสมหอดใบ
แต่ใบกระสมโอ้เป็นดีครับคนทาบอ
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับสมหอดใบครับเพิ่นว่า
<laughs> อ่า
เอาขั้นบอลนั้นผมสมที่มันยำกินแทนเลยครับ
อืม
ตอนนี้เขาใส่หน่วยกันนะครับเนาะพี่น้อง
ต่อไปยังครับ
เฮ้ย พวกตัวแก้วหลอกเว้ยแต่วะ
เดี๋ยวจะเฝ้าในสักแนวกันแม่ของท่าน
อืมอืมอืม
ทอดสม
ตายแล้วจะกินนี่ต้องคายทอดสดมาบ่
โอ้พุ่นแล้วครับสุดยอดเลยครับเนี่ย
มันเป็น เพิ่มอะไรอย่างก่อน
เชฟมาจากไอ้
เชฟมาจาก
อำเภอเพ็ญ
อันนี้แก้ว
เทนครับเทน
อ่า
มึงดิครับ
หำใหญ่ได้ไหมล่ะยังไม่เคยหำหน่อยได้ผิดใจเด้
เดี๋ยวกูไปให้ปู่ก่อนเดี๋ยวกูรู้
เอาละครับข้าวคั่วนะครับ
ข้าวคั่วโอเคครับ
คั่วไปไหมหอมๆครับพี่น้องครับหอมครับหอมเนี่ย
ใส่ลายไปได้ครับข้าวคั่ว ใส่ลายไปได้
เอาสายตาครับสายตาขั้นหอมคือเอาเลยครับ
ใส่ตา โอเคครับ
ขั้นมันอยู่เมืองเหนือนี่เพิ่นใช้บักแคว่นบักแค้น
มาแก่นมาแค้นอ๋อ
แค้นครับ โอ้พี่น้องครับแซ่บหลายหอมมันตีหนังครับพี่น้องเอ้ยขั้นบักใครมากินมาที่เมืองเหนือครับพี่น้องเลย
อ๋อ อ๋อ อันนี้เป็นเชฟมาจากอำเภอเพนครับ
เอา
เชฟอันดับหนึ่งอำเภอเพน
อันดับหนึ่งก็ครับหนึ่งแล้วเมียใส่ดูครับเมียใส่ อันนี้หนึ่งเนี่ยเห็นแล้วครับ
<laughs> ต่อไปครับอะไรอีกเชฟ
เอาครับหอมแล้วหอมแดงนะครับเด้อเฮ็ดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ากับใส่เขาสิว่าแซ่บไว้ก่อนละว่าแซ่บกับเขาจะว่ากันที่หลัง แต่ผมว่าได้เรียกจานนะพี่น้องเด้อ
อืม
เอาครับ
อ่า
สุดซอยครับสุดซอย เนี่ยเราแต่ต้องมีหอมแดงแล้วก็กระเทียมครับเพิ่มความ
อืม อ๋อ ครับหอมแดงแล้วก็กระเทียมครับ
ธรรมดาก็ต้องทอดครับแต่ว่าผมมัก ธรรมดาครับต้องทอดหอมๆแต่ออกมาสดๆนะครับ
อืมครับ
คือเก่าครับ แต่ว่าเราพี่น้อง
อันนี้เป็นลาบเป็ดสูตรอำเภอเพน
โอ้โห
เชฟ
บอกกระทะแล้วเนาะ
อันดับหนึ่งแห่งเมืองอำเภอเพน
อ๋อครับแต่ว่าเลือดไม่มีนะเลือดเด้อครับเด้อครับเลือดจะเอาพูดถือกล่องนะครับตัดเอาเลือดเด้อ้
โอ บ่มีเลือดครับเลือดแห้งไปแล้วครับทั้งนี้
เอาครับขอบคุณแล้วครับผมที่ตามเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันตอน
ฝากติดตามพ่อใหญ่อ้วนพ่อครัวตัวดำด้วยนะครับ
ตักใส่จานครับผม